การสะสมเพื่อความสุข นักสะสมควรศึกษาข้อมูลก่อนการสะสมนะครับ เหรียญสิบ บาทกาญจนาภิเษกนะครับ หรือว่าเหรียญปีกาญจนาภิเษกนั้นผมว่าหลายๆคนต้องมีแน่นะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่มหาชนคนเก็บเหรียญเนี่ยต้องมีกันแน่นอนเลยนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะไม่มีแบบที่ผมจะนำเสนอในคลิปนี้นะครับ เป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ กับความสุขใจสไตล์คนสะสมทรัพย์ เชิญครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมและท่านผู้ชมทุกท่าน ผมวรชิตมือใหม่สะสมทรัพย์ครับ เหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับ เป็นปีที่ผลิตออกมาเยอะมากๆเลยนะครับ ทุกชนิดราคาเลยนะครับ เลยทำให้นักสะสมที่ความรู้ยังน้อยนะครับ หรือว่าเป็นมือใหม่นะครับ จะเข้าใจว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ แต่จริงๆแล้วเหรียญนี้คือเหรียญกระสาบที่ระลึกนะครับ ซึ่งจำนวนการผลิตเนี่ยมีเยอะทำให้หลายๆคนเนี่ยมีเก็บสะสมนะครับ แต่อาจจะไม่ครบทุกชนิดราคานะครับ แบบที่ผมให้ดูในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแพ็คเหรียญนะครับ เป็นแพ็คที่จะมีเหรียญเกือบครบทุกชนิดราคาเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญนิกเกิลนะครับ แล้วก็จะมี สิบ บาท สองสีด้วย ในนี้ก็จะมีตั้งแต่เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สิบ บาท และ ยี่สิบ บาทนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเห็นกันเนี่ยก็จะมีแค่เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท แล้วก็ สิบ บาทนะครับ สองบาทนี่ก็จะเห็นพบเจอได้น้อยนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนก็ไม่ค่อยนิยมใช้เหรียญสองบาทกันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญหนึ่งบาท ห้าบาท สิบ บาท หรือว่าจะเป็น ยี่สิบห้า สตางค์กับ ห้าสิบ สตางค์เนี่ยเราก็จะพบเจอกันได้เยอะนะครับ ในแบบแพ็คเหรียญเนี่ยเราก็จะมีเรื่องรายละเอียดของเหรียญนะครับ ขนาดน้ำหนักนะครับ ก็จะใช้เป็นข้อมูลในการอ้างอิงเหรียญได้นะครับ บางครั้งถ้าเกิดเราเจอเหรียญที่สึกหรอมากๆ เราก็อาจจะมาดูเรื่องน้ำหนักก็สามารถบ่งบอกได้ในเรื่องของความแท้หรือไม่แท้นะครับสำหรับตัวแพ็คเหรียญเนี่ยจะหายากกว่าตัวที่เป็นเหรียญเดี่ยวๆนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็จะผันแปรไปตามภาวะของตลาดนะครับ ในช่วงที่ในหลวงรัชกาลเก้าสวรรคตใหม่ๆนะครับ ก็จะราคาแพงมากนะครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งแบบนะครับ ที่เป็นเหรียญกาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับ จัดทำโดยหน่วยงานของกองเครื่องราชอิสริยยศและเครื่องและเหรียญกระสาบนะครับ อยู่ในพระบรมมหาราชวังนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้ย้ายออกมาแล้วนะครับ ไปเป็นอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหรียญนะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะมีตาสัญลักษณ์นะครับ ส่วนด้านในนั้นนะครับ ก็จะมีในเรื่องของพระราชประวัตินะครับ แล้วก็มี มีทั้งเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ หลายคนอาจจะ ไม่เคยเห็นนะครับ เหรียญที่เป็นทองแดงนะครับ อันนี้เราจะเรียกกันว่าเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ เหรียญที่ระลึก จะไม่มี มูลค่าหน้าเหรียญที่ตาเอาไว้นะครับ จะไม่เหมือนเหรียญที่เราใช้ที่เป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญกษาปณ์นะครับ ก็จะมีตาเอาไว้ว่า หนึ่งบาทสองบาทสามหนึ่งบาทห้าสองบาทห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับ แต่เหรียญที่ระลึกเนี่ยจะไม่มีตาเอาไว้นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ก็จะมีรายละเอียดทั้ง เรื่องของพระราชประวัตินะครับ ด้านหน้าด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้ เหรียญทองแดงเนี่ยถ้าเก็บไปนานๆนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในแพ็คแบบนี้นะครับ ก็อาจจะคล้ำดำไปเลยก็ได้นะครับ คล้ายๆกับเหรียญพระที่เป็นสีออกดำๆนะครับ เพราะว่าเกิดจากปฏิกิริยา อา อากาศกับ เหรียญนะครับ เขาเรียกว่าปฏิกิริยา ที่ทำให้เหรียญเกิดความดำนะครับ สำหรับราคาซื้อขายก็ ตอนนี้ไม่แพงนะครับ หาซื้อกันมาสะสมได้นะครับ ถ้าเป็นแบบเหรียญทองแดงก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าเป็นแบบแพ็คเหรียญอย่างนี้นะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดี